ที่สุดครับนี่คือการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการครั้งแรกในรอบ เก้าถึงสิบ ปีและไม่รู้ยังไงไปตรงกับการขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ข้าราชการมีเฮยิ้มกันทั่วหน้าเลยนะครับ วันนี้นะครับ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับคล้อยหลังมาได้ประมาณเกือบๆจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่ผ่านวันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาบอกว่าเงินจะสะพัดนะครับแต่ผมว่าหลังจากนี้ก็ต้องดูครับว่าเงินจะสะพัดจริงไหมเพราะว่าวันนี้มติคณะรัฐมนตรีเคาะออกมาเป็นที่เรียบร้อยและผู้ที่แถลงนี่นะครับก็คือเลขาธิการสภาพัฒน์เพราะว่าสภาพัฒน์เนี่ยนะฮะเปรียบเสมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรฮะเป็นสำนักวิจัยของรัฐบาลโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นจะใช้สตุ้งสตังจะคิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องให้สภาพัฒน์คิดนะครับส่วนคนที่เก็บตังเอาไว้ก็คือกระทรวงการคลังนะฮะผลปรากฏว่าวันนี้เลขาธิการสภาพัฒน์ก็จัดการออกมาเรียบร้อยแถลงเลยออกมาเป็นข่าวแรกๆซะด้วยซ้ำไปนะฮะมติครม.ก็คือ หนึ่ง อนุมัติไฟเขียวนะครับในการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการทุกประเภททุกตำแหน่งส่วนมากน้อยไปว่ากัน สอง ขึ้นเท่าไหร่อัตราขึ้นคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาม มีผลเมื่อไหร่ก็คือน่าจะเป็นประมาณช่วงหลังจากงบประมาณปี หกเจ็ด ทำการเบิกจ่ายน่าจะว่ากันประมาณไม่เกินกลางปีหน้านะครับทีนี้เลขาธิการสภาพัฒน์ก็บอกว่ามันมี step มันมี step ในการขึ้นเงินเดือนตรงนี้อยู่นะครับซึ่งการขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือหนึ่งกลุ่มที่เป็นข้าราชการใหม่ป้ายแดงเลยนะฮะข้าราชการใหม่ป้ายแดงที่เข้ามาเลยเนี่ยนะครับอันเนี้ย เงินเดือนสตาร์ทขั้นต้นเริ่ม หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทส่วนกลุ่มที่สองก็คือข้าราชการที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าอาจจะยังไม่ได้ปรับขึ้นเงินเดือนหรือว่าช่วงห่างของเงินเดือนเนี่ยนะมันไม่ชัดเจนอันนี้ก็จะมีการปรับขึ้นเงินเดือนให้กับกลุ่มนี้ที่เป็นข้าราชการทำงานอยู่แล้วนะครับทีนี้การปรับขึ้นทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นภายในสองปีนะฮะก็คืองบประมาณปีหกเจ็ดแล้วก็ไปถึงปีงบประมาณหกแปดเอาละนี่คือสาระการแถลงนะฮะทีนี้การแถลงทั้งหมดที่เกิดขึ้นเราก็เลยต้องมาดูครับว่าการตัดสินใจปรับขึ้นนะฮะเงินเดือนครั้งนี้ในยุคสมัยของรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับเป็นการขึ้นเงินเดือนข้าราชการครั้งแรกในรอบรู้ไหมกี่ปี เก้า ปีครับ เก้า ปีนะฮะเพราะฉะนั้นการขึ้นเงินเดือนครั้งสุดท้ายของพี่น้องข้าราชการไทยเนี่ยนะครับก็คือในช่วงต้นของทางด้านใครครับอดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นแหละครับและหลังจากนั้นที่บริหารมาเก้าปีก็ไม่ได้ปรับขึ้นอะไรเลยนะฮะผ่านทั้งวิกฤตสารพัดเงินเฟ้อเองก็กระฉูดจนกระทั่งเกิดการเลือกตั้งทั่วไปเสร็จแล้วก็เกิดการเปลี่ยนขั้วสลับเปลี่ยนรัฐบาลขึ้นมาใหม่นะครับนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสถิติเพียงชั่วข้ามคืนก็อย่างที่ผมบอกครับว่านี่ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะและขึ้นมีมติหลังจากคล้อยหลังวันลอยกระทงนะเสร็จแล้วนี่ก็บอกว่านี่เป็นการปรับเพิ่มขึ้นในรอบ เก้า ปีของพี่น้องข้าราชการไทยเลยนะครับนั้นถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ครับว่า ขึ้นเงินเดือนข้าราชการ สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงอัตราที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมส่งนะครับใครคิดว่าเหมาะสมก็พิมพ์เหมาะสมใครคิดว่าไม่เหมาะสมก็พิมพ์ไม่เหมาะสมและส่งเข้ามานะครับผมก็ไปดูข้อมูลทั้งหมดออกมาเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับปรากฏว่าการขึ้นเงินเดือนครั้งล่าสุดเนี่ยในยุคสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับคือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันห้าร้ ห้าสิบหก นั่นนะฮะแล้วพอตรงนั้นมีการประกาศเคาะอะไรกันเบ็ดเสร็จก็เริ่มมีผลในการบังคับใช้นะครับก็ขึ้นมาเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพราะฉะนั้นจาก ห้าสิบแปด ท่านผู้ชมนับเลยนะครับ ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า และปีนี้เราอยู่ หกหก กว่าจะมีผลคือ หกเจ็ด แล้วก็ หกแปด เพราะฉะนั้นนี่แหละครับมีผลก็หมายความว่าเริ่มเคาะจ่ายเงินเดือนกันงวดแรกนี่ก็ถือว่าเป็นการปรับเพิ่มขึ้นในรอบ เก้าถึงสิบ ปีของพี่น้องข้าราชการไทยนะครับทีนี้เงินเดือนอันนี้เราพูดถึงเงินเดือนอย่างเดียวนะครับเราไม่ได้พูดถึงผลตอบแทนอื่นๆเงินประจำเงินเบี้ยประชุมอะไรไม่เอาเอาแค่เงินเดือนเอาฐานเงินเดือนว่ากันด้วยฐานเงินเดือนเนี่ยนะครับโอ้เพิ่งรู้นะว่าเงินเดือนข้าราชการมีหลายประเภทนะฮะมีเงินเดือน ประเภทบริหารนะครับมีเงินเดือนประเภทอำนวยการนะฮะมีเงินเดือนประเภทวิชาการแล้วก็มีเงินเดือนตำแหน่งประเภททั่วไปนะครับเอาเรามาดูกันนะฮะสำหรับประเภทบริหารอันนี้คือเป็นอัตราเงินเดือนเมื่อถอยไปเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับคือถ้าเป็นเงินเดือนประเภทบริหารเนี่ยนะฮะระดับสูงคือก็มีสองระดับคือสูงกับระดับต่ำเออโทษสูงกับระดับต้นระดับสูงเนี่ย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ อันนี้ขั้นต่ำนะหมายถึงว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงแต่อาจจะแบบว่าอยู่ในระดับต่ำสุดของระดับบริหารสูงเนี่ยได้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ สูงสุดได้เท่าไหร่รู้ไหมฮะ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะฮะอ่ะมาต่อระดับต้นนะเป็นเงินเดือนบริหารประเภทระดับต้น ต่ำสุดของเงินเดือนบริหารประเภทระดับต้น สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะ สูงสุดนี่แค่ สองหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยแปดสิบ บาทอันนี้ระดับบริหารนะฮะต่อมาครับเงินเดือนประเภทตำแหน่งอำนวยการประเภทอำนวยความสะดวกอะไรก็เราก็ว่าไปเนี่ยนะครับปรากฏว่า ก็มีระดับสูงกับระดับต้นนะฮะระดับสูงขั้นต่ำสุดเนี่ยได้แค่ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย สูงสุดนี่ได้ถึง เจ็ดหมื่นสามร้อยหกสิบ นะครับต่อมานะฮะเป็นระดับต้นของประเภทอำนวยการขั้นต่ำสุดของของระดับต้นประเภทอำนวยการเนี่ยได้ไม่ถึง สองหมื่น ฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบ สูงสุด ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับต่อไปครับตำแหน่งประเภทวิชาการอันนี้ก็จะเป็นแบบประเภทนักวิชาการ ผู้ตรวจสอบอะไรประเภทประเภทเขาเรียกว่าหอคอยงาช้างอะไรจบด็อกตรงด็อกเตอร์อะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับอันนี้จะมีหลายขั้นมีหลายชำนาญการเลยนะฮะแบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่ห้าระดับเนี่ยระดับผู้ทรงคุณวุฒิระดับเชี่ยวชาญระดับชำนาญการพิเศษระดับชำนาญการเฉยๆไม่มีคำว่าพิเศษนะครับแล้วก็ระดับปฏิบัติการซึ่ง ขั้นต่ำสูงสุดก็จะแยกกันออกไปแต่ผมให้ดูนะฮะ ในจำนวนของเงินเดือนประเภทวิชาการนะฮะถ้าเป็นระดับปฏิบัติการท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเขาได้เงินเดือนเท่าไหร่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ข้าราชการไทยที่อยู่ในตำแหน่งประเภทวิชาการและอยู่ในระดับปฏิบัติการฐานต่ำสุดเขาได้แค่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ อู้ต่ำมากเลยนะฮะแต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าสูงสุดเนี่ยคืออยู่ในตำแหน่งประเภทวิชาการประเภทผู้ทรงคุณวุฒิเพดานสูงสุดเขาได้ถึง เจ็ดหมื่น หกพันแปดร้อย บาทนะครับโอ้โหนี่เท่ากับตำแหน่งระดับสูงสุดของตำแหน่งประเภทบริหารโอ้สูสีกันเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นเงินเดือนตำแหน่งประเภททั่วไปนะครับสำหรับทั่วไปเนี่ยนะฮะต่ำสุดก็โอ้โหเห็นแล้วเหนื่อยใจเหมือนกันเป็นระดับปฏิบัติงานฮะฐานเงินเดือนของระดับปฏิบัติงานอยู่ในประเภททั่วไปต่ำสุดท่านผู้ชมคิดว่าได้เท่าไหร่ ห้าพัน ยังไม่ถึงเลยครับได้แค่ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทสูงสุดนะของข้าราชการในประเภททั่วไปซึ่งอยู่ในระดับทักษะพิเศษผมก็ไม่รู้เขาวัดกันยังไงเนี่ยฮะแต่ว่าอ่ะคงมีความเชี่ยวชาญเนี่ยแหละครับสูงสุดก็ได้ หกหมื่นเก้าพันสี่สิบ บาทนะครับนี่ก็เป็นระดับอัตราเงินเดือนต่างๆที่อยู่ในช่วงสิบปีที่ผ่านมานะครับทีนี้สิ่งที่เราถามกันตรงนี้ก็เพราะว่านาทีนี้เนี่ยนะครับถ้าใครติดตามข่าวสารมาตลอดแล้วก็คุยกับบัญชาทำไปแล้วเราจะเห็นว่าอะไรครับปีหน้ามีผลอะไรบ้าง เอกชนขึ้นถูกไหมฮะ เอกชนตอนนี้ทุกสำนักไม่ว่าจะเป็นสำนักการจัดการบุคคลในประเทศไทยหรือว่า พี แมท หรืออาจจะเป็นสำนักต่างประเทศเขาก็นำมาเสนอข่าวและผมก็เสนอให้ท่านผู้ชมจบไปแล้วว่าส่วนใหญ่เอกชนเขาจะขึ้นเนี่ยนะครับเฉลี่ยนะฮะเอาเงินเดือนอย่างเดียวไม่เอาโบนัสนะเฉลี่ยไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ มาวันนี้ข้าราชการขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้น ในขณะที่ภาวะเงินเฟ้อของประเทศไทยยังไม่เข้าเป้า สองเปอร์เซ็นต์ ตามที่แบงก์ชาติอยากต้องการอยากจะให้อ่ะผมให้ สามเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับหมายถึงว่าเงินเฟ้อที่จะเข้าเป้าสูงของทางด้านแบงก์ชาติเนี่ยนะครับดอกเบี้ยเองก็ยังสูงสุดอยู่ในรอบสิบปีนะฮะและนี่ก็ยังมีการประเมินด้วยซ้ำอย่างเช่นศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกว่าดอกเบี้ยของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่ลงมีแต่ทรงแล้วทรงนี่ก็คือทรงในรอบสิบปีแล้วทรงไปเท่าไหร่ทรงไปตลอดปีหน้าเลยปีหกเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าในที่นี้เนี่ยแน่นอนครับในเมื่อข้าวของแพงในช่วงก่อนหน้านี้มาเป็นเวลานานนะครับแล้วก็มีการปรับเรื่องอะไรต่างๆผลตอบแทนเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเอกชนนั้นอยู่กันได้นะฮะจนกระทั่งมาถึงตอนนี้แม้เงินเฟ้อจะมีการผ่อนคลายลงมาก็ตามนะครับแต่สถานการณ์ของเศรษฐกิจในปีหน้าราคาน้ำมันดิบพลังงานซึ่งปีหน้าก็คาดหวังว่าจะอยู่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐถ้าไม่มีปัจจัยแทรกซ้อนนะครับตามติดไปด้วยเงินเฟ้อของทั่วโลกส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับของทรงกับขาลงแต่ลงไม่แรงและยังไม่เข้าเป้าต้องใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งปีและขณะเดียวกันดอกเบี้ยทั่วโลกจะอยู่ในภาวะทรงกับขาลง แต่ก็ยังเป็นดอกเบี้ยต่อให้ลงตลอดทั้งครบปีหน้าก็ยังไม่หลุดในระดับกว่า สิบกว่าปีหรือแม้แต่แบงก์ชาติตอนนี้บ้านเราก็ถูกประเมินโดยทางด้านหลายสำนักไว้ว่าคงไม่ลงดอกเบี้ยแน่ปีหน้าท่านผู้ชมก็คงจะเห็นนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมองในแง่ของกำลังซื้อเขาเติมขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยอะไรฮะสู้กับเรื่องเงินเฟ้อสู้กับเรื่องของดอกเบี้ยที่สูงในขณะนี้อ่ะก็ถือว่าเป็นการเติมกำลังซื้อกันนะครับถ้ามองในแง่ว่าแล้วมันจะไปดันเงินเฟ้อขึ้นไหมนี่เป็นคำถามต่อไปถึงถามท่านผู้ชมนะครับว่าท่านผู้ชมคิดว่า ปีหน้าเงินเฟ้อจะกลับมาขึ้นหรือลงถามท่านผู้ชมนะครับ จากการขึ้นเงินเดือนข้าราชการ สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคเอกชนขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะมีการจ่ายโบนัสกันต่อไปนะครับถามท่านผู้ชมครับว่าเงินเฟ้อในปีหน้าท่านผู้ชมคิดว่าขึ้นหรือลงเงินเฟ้อประเทศไทยนะฮะขึ้นหรือลงเราจะได้รู้กันว่าท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรนะครับแล้วก็อย่าลืมที่ท่านผู้ชมนะฮะผมให้ไปว่าการขึ้นเงินเดือนข้าราชการครั้งนี้นี่นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองกันอย่างนี้ก็ชัดเจนครับในแง่ของเศรษฐกิจนะฮะคือการเติมกำลังซื้อของทุกฝ่ายเอกชนเขาคงดูแลกันตัวตัวเขาเองอยู่แล้วละครับว่าเขาขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เต็มที่เต็มกลืนเลยนะฮะส่วนทางด้านของเนี่ย ข้าราชการไทยเราก็คงต้องเข้าใจกันเหมือนกันนะครับว่าสิบปีที่เขาไม่ได้ขึ้นเงินเดือนเลยนะฮะนับตั้งแต่ครั้งสุดท้ายก็คือปีห้าแปดในยุคของสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและหลังจากนั้นก็ไม่มีการขึ้นเงินเดือนมาเลยนะครับนะฮะจนกระทั่งในช่วงสิบปีเนี่ยทุกคนก็สะบักสะบอมกับหลายปัจจัยถูกไหมฮะแต่พอมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะตกใจเหมือนกันว่าโอ้โห เงินเดือนขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจำกันไม่ได้เลยนะครับว่าถ้าเอาคนที่ทำงานในภาคเอกชนครั้งสุดท้ายที่ท่านผู้ชมได้รับเงินเดือนเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปีไหน จำได้ไหมใครจำได้บอกหน่อยนะครับนะฮะงั้นตรงนี้ก็เลยจะกลายเป็นคำถามที่มาเมื่อสักครู่ว่าท่านผู้ชมคิดว่าปีหน้าเนี่ยนะครับข้าราชการได้เงินเดือนขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เอกชนได้เงินเดือนขึ้นเฉลี่ยไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แถมมีโบนัสจ่ายขึ้นเฉลี่ยกันไม่เกินประมาณ สาม เท่าอันนี้เฉลี่ยนะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าเงินเฟ้อปีหน้าขึ้นหรือลงส่งครับถ้าใครคิดว่าขึ้นก็พิมพ์คำว่าขึ้นถ้าใครคิดว่าลงก็พิมพ์คำว่าลงนะครับ